แต่ว่าต้องขอโทษใช่ไหม
พี่เข้าใจไหม
แต่ว่าพี่ต้องขอโทษใช่ไหม
ไม่ผมขอได้หนึ่งได้ไหม
ได้
เพื่อนรักใครเป็นเพื่อนรัก คนไหนเพื่อนรัก
นี่แม่กว่า
อ๋อ อ๋อ
แฉพฤติกรรม ห้า โจ๋ทมิฬเคยไล่ทำร้ายคนอื่นด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
แกก็เป็นคนที่อัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสพูดเล่นพูดหัวอะไรอย่างเงี้ยตลอด
อืม มี มี มีความเป็นไปได้ไหมคะว่าด้วยความที่ทุกคนแบบว่า แบบเอ็นดูแกรักแกอย่างเงี้ยแกก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เหมือนไม่ได้ระวังตัวเวลาจะไปเข้าหาใครอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
อาจจะมีส่วนพี่เพราะว่าแต่ส่วนมากที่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 แกสนิทก็จะเป็นพวกแม่ค้าผู้ที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยแต่เคสอย่างวัยรุ่นอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยได้เจอว่าแกไปเจอแบบนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแกแต่แกก็อารมณ์ของคนเมาอ่ะพี่ก็แบบ มีอารมณ์โมโหมากมีคนมายั่วแกก็ด่าว่าเป็นเรื่องปกติตอนที่เห็นข่าวก็คือพอพอเห็นข่าวบอกว่ามีเอ่อ มีศพผู้หญิงอยู่ที่ข้างโรงเอ่อบ่อน้ำที่ข้างโรงเรียนศรีอรัญก็ตกใจเหมือนกันว่าเป็นใครแต่ในใจคิดไว้แล้วว่า เป็นประกบเป็นเป็นเจ๊กบหรือเปล่าเพราะว่า แกชอบเดินชอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีใครแล้วอะที่แบบว่า
อืม
เป็นแบบคนแบบเล่ร่อนแล้วก็คนเมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีคนอยู่ที่ขอบสระคนนึงแต่แกก็ตายไปแล้วไงคนบ้าอีกคนนึง
ค่ะ อืม
ก็อยากจะบอกแกว่าเออแบบ เกิดชาติหน้าเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้แกเกิดมาสมบูรณ์แบบนะอย่ามีชีวิตแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออให้แกแบบ มีสิ่งที่แบบได้รับสิ่งดีๆกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสงสารแกคือเขาน่ารักมากๆเลยนะพี่กบ
มันอุกอาจแน่นอนนะครับก็ก็ก็ตรงนี้ก็ต้องเรียนว่า คือวันนี้นะครับเอ่อเหตุแบบนี้มันไม่ใช่เพิ่งมาเกิด
อืม
นะมันเกิดหลายที่แล้วผมก็จับไปเยอะแล้วที่ผ่านมาพวกแก๊งต่างๆแก๊งอะไรที่แย่หมดนะครับคือแก๊งพวกนี้ถามว่าไม่ใช่แก๊งที่มีอาวุธรุนแรงต่างๆนะก็เป็นแก๊งเด็กวัยรุ่นนี่แหละ
อืม อืม อืม
นะที่เอ่อที่ไม่มีใครดูแล
อืม
นะครับพ่อแม่ผู้ปกครองก็ไม่ดูแลนะสถาบันการศึกษาก็ไม่ดูแลนะครับ
อืม แต่มันเป็นความผิดพลาดตรงไหนก็ในเมื่ออ่าในเมื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันลักษณะเหมือนกับว่า อ่ามันไม่ได้เป็นการ ที่ตำรวจมันทำตรงไม่ตรงไปตรงมานะมันมันเกิดอะไรขึ้นนะตรงเนี้ย
อ่าคืออย่างนี้ คือเอ่อวันนี้ถามว่าเรื่องคดีเนี่ยเรื่องรูปคดีเนี่ยยังไม่มีปัญหาอะไร
อืม
อ่าเรื่องรูปคดีเนี่ยเพราะมีการจับเด็กหมดแล้วถูกไหมครับนะอันนี้ผมต้องเรียกว่ามีการจับกุมแจ้งข้อกล่าวหาเอาตัวควบคุมเข้าสถานพินิจ
ครับ อืม อืม
นะอันนี้ตัวผู้กระทำผิดถูกจับแล้ว
โอเค
นะแต่ว่าสิ่งที่ชาวบ้านเขาไม่มั่นใจสื่อมวลชนไม่มั่นใจคือ
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ว่าทำไมเนี่ย ลุงเนี่ยซึ่งเป็นสามีของป้าบัวเนี่ยนะไปไปรับสารภาพได้ยังไง
อืม อืม
แล้วการรับสารภาพทำไมรับสารภาพเยอะตรงเป๊ะเลย
ครับ
นะเหมือนกับเป็นผู้ทำเองเลยเอาเก้าอี้ฟาดต่างๆ
อืม ครับ
ทำไมพูดได้ขนาดนี้
อืม
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาตั้งคำถาม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ